รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรายังคงทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปตามวัดต่างๆและเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้วัดนั้นๆวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะแต่เราจะไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
ท่านผู้ชมคะองค์พระปฐมเจดีย์เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยตั้งอยู่ณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมมีประวัติและความเป็นมาที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานแต่ก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากที่ไม่เคยทราบมาก่อนและในวันนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมาขององค์พระปฐมเจดีย์จากพระศรีวิสุทธิวงศ์สุวิทย์ปวิชชัญญูปริญญาธรรมเก้าด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย องค์พระปฐมเจดีย์ที่สูงตระหง่าน ที่พวกเราได้มากราบไหว้นมัสการกันอยู่นี้ มีประวัติความเป็นมายาวนาน ตามที่ นักการศึกษาบางส่วนได้ลงความเห็น ว่าองค์พระปฐมเจดีย์นี้มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่เมื่อครั้งคราว หลังพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วสองร้อยกว่าปี พระเจ้าอโศกมหาราชมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งแดนดินถิ่นภารตะชมพูทวีป ประเทศอินเดียเมื่อครั้งโบราณ พระองค์ได้ทรงมีพระราชมนัสศรัทธา ถวายตนเป็นพุทธมามกะ อุปถัมภ์การทำตติยสังคายนาการชำระพระธรรมวินัย ให้มีความสะอาดบริสุทธิ์เป็นครั้งที่สามแล้วทรงส่งพระมหาสมณทูตออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาถึงเก้าสาย ตามประวัติที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์สมันตปสาธิกา ว่าสายที่แปดได้ส่งพระโสณเถระและพระอุตรเถระเป็นหัวหน้าพระมหาสมณทูตนำคณะมาเผยแผ่พระพุทธศาสนายังแดนดินถิ่นสุวรรณภูมิ ซึ่งนักการศึกษาส่วนใหญ่ลงความเห็นว่าเป็นแดนดินถิ่นจังหวัดนครปฐม โดยมีโบราณวัตถุและที่สำคัญคือโบราณสถานองค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่สูงใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ตอนที่พระโสณเถระและพระอุตรเถระเดินทางมาถึงนั้น และก็ได้มีการสร้างพระสถูปทรงบาทคว่ำเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชได้รวบรวม แบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้กับพระมหาสมณทูตทั้งเก้าสาย ตามตำนานที่เคยเล่าขาน อยู่ในท้องถิ่นองค์พระปฐมเจดีย์ตั้งแต่ครั้งการสร้างใหม่ๆนั้นจะเป็นทรงบาทคว่ำคล้ายกับพระเจดีย์ที่เมืองสารจิประเทศอินเดีย ต่อมาล้นเกล้ารัชกาลที่สี่เมื่อคราวครั้งที่ทรงผนวดเป็นพระภิกษุธุดงค์จาริกมา พบเห็นว่าพระสถูปเจดีย์ซึ่งมีทรงพระปรางทรงพิจารณาเห็นว่า พระปรางที่กำลังชำรุดทรุดโทรมมีอภินิหารเป็นที่อัศจรรย์แสงสว่างเมื่อคราวครั้งวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำพระองค์จึงมีความเชื่อมั่นว่านี่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อคราวครั้งทรงลาผนวดขึ้นครองสิริราชสมบัติ จึงได้มาทำการบูรณะครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เป็นทรงระฆังคว่ำสูงใหญ่ มีขนาดความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรทรงระฆังคว่ำดังที่พวกเราได้เห็นอยู่ในขณะนี้ สาธุด้วยคุณบุญกุศลอันเกิดจากจิตศรัทธาได้มากราบไหว้บูชา ขอพลังบุญกุศลจงดลบันดาลให้สายทานแห่งสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขกายสบายใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานสดใส อายุมั่นขวัญยืนผิวพรรณผุดผ่องสมประสงค์ในสิ่งที่ปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทง บูชาองค์พระปฐมเจดีย์ บูชาพระบรมสารีริกธาตุสามแผ่นดิน รำลึกถึงพระโสนเถระ พระอุตรเถระ ผู้นำพระพุทธศาสนาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ปิดทองและขอพร หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐม ขอพรหลวงพ่อพระศิลาขาวพันปีพระพุทธรูปสมัยทวารวดี ฟังเทศมหาชาติ สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถา ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เริ่มงานวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน ภายในงานชมการออกร้านแสดงสินค้า เลือกชมเลือกซื้อมากมาย อย่าลืม สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลอยกระทงปีนี้เที่ยวงานประจำปี งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการส่องธรรมมาโดยตลอดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการพูดคุยกับเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมด รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด